ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน เออ อ่ะ วันนี้นะ ก่อนที่เราจะมาเรื่อง จะมาดู จะมา อืม ลิ้นพัน จะมาเข้าเรื่องอะค่ะนะคะ ว่า topic วันนี้คืออะไรอะแม่หมออยากจะพูดให้พวกพวกเพื่อนๆนะ เพื่อนๆทุกคนเลยอะได้ได้ได้ฟังก่อนนะ ช่วงเวลานี้นะ คนที่เข้ามาเช็คดวงส่วนตัวแม่หมออะมันมันมีเหตุการณ์หลายคนนะ ที่เจอพวกสแกมเมอร์นะ พวกที่แบบ ทักมาคุยนะคะ ให้สั่งแบบทักมาคุย ทักมาคุยดีแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะแบบเอารูปโปรไฟล์ของพวกที่เป็นแบบ ดาราที่เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ไม่ไม่น่าจะรู้จักเนี้ย แต่ว่า คล้ายๆเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นพวก เกาหลีทางโซนเกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนาะฟิลิปปงฟิลิปปินส์อะไรได้หมดอะนะ แล้วก็ทักมาคุยทักมาอะไรอย่างเงี้ย คือจะเตือนนิดนึงอะนะคะ ว่า ให้เราเวลาเวลาที่ที่เห็นหลายคนเลยนะ ตัวแม่ตัวตัวเราเองก็เคยโดนมีทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการเช็คว่าพวกนี้คือแอดแอดหลุมหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกสแกมเมอร์หรือเปล่า ทุกคนต้องระวังนะ หนึ่งคือรูปโปรไฟล์เนี่ยจะต้องหน้าตาดีมาก หน้าตาแบบว่าเหมือนแบบ นักร้องนักแสดงหรือว่าอย่างน้อยๆคือหน้าตาหน้าตาขาวๆหน้าตาดีแหละ แล้วบางทีมันจะเป็นพวกทหารตำรวจ นักบินอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เข้ามาเข้ามาทักมาเนี่ยมาคุยมาอาจจะทักมาใน TikTok ใน ไอ จี WhatsApp หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทุกคนต้องระวัง เพราะว่า เดี๋ยวนี้วิธีการของเขาอะคือแม่หมอเตือนออกสื่อได้เนาะเพราะว่าเราเป็นห่วงเพื่อนๆไงเพราะว่าวิธีการของเขาคือมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่การคุยอาจจะเป็นแค่ลักษณะแค่แป๊บๆนะ แล้วก็ชวนลงทุนอะไรอย่างเงี้ยให้หลอกให้โอนตังหรือว่า หรือว่าชวนลงทุนอย่างนั้นดีอย่างนี้ดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่ คุยในระยะยาว ไม่ต่ำกว่าสามเดือน ให้เรารู้สึกตายใจ ให้เรารู้สึก ขาดเขาไม่ได้ เขาจะเข้ามาคุยแล้วก็ทำให้ให้ให้หลาย ๆ คนอ่ะ อยากคุยกับเขาเหงาเหงาเงี้ยเนาะอยากคุยกับเขาพอเขาหายไปก็ทักเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ข้อสังเกตนะคะ ให้เปิดวิดีโอคอลขอก็เปิดวิดีโอคอลถ้าเขาไม่เยอะไม่กล้าที่จะเปิดวิดีโอคอลแสดงเราตีไปเลยว่ามันแปลกๆอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเนาะแล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือคุยกันไปประมาณสักบางบางกรณีบางหนึ่งเดือนถึงห้าเดือนนะเดี๋ยวนี้มันนานนะมันมันใช้การนี้ เขาจะเริ่มเริ่มพูดชีวิตเขาในเรื่องลักษณะที่ว่าเขาเคยผ่านความลำบากมาอะไรเงี้ยทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่า เอาเงินไปลงทุนนั่นนี่เขาเป็นนักเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยให้ระวังนะทุกคนนะอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ เพราะว่ามันยากนะการที่จะมีใครที่แบบ อ่ะโอเคเมื่อกี้เตือนไปแล้วเนาะเพราะว่าโอกาสที่จะมีคนที่แบบ ดูเหมือนดารงดาราอย่างเงี้ยมาทักเราเงี้ยมันมันมันไม่ง่ายนะทุกคนนะแม่หมอไม่ได้ไปแบบพูดบูลลี่หรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันต้องตั้งต้องต้องตั้งค่าสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเขาทักมาหาเราอ่ะทำไมหรอเราแบบทำไมเขาถึงสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนต้อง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 คิดดีๆนะก่อนที่จะจะทำอะไรอะนะแม่หมอก็ท่านเป็นห่วงว่า มาดูดวงส่วนตัวหลายคนเลยแล้วแล้วบางทีแบบพลังงานไพ่ขึ้นมาแบบเอ๊ะมันมีมันมันมีเอ๊ะด้วยนะมันมีเอ๊ะทำไมมันเป็นเหมือนคนที่แบบ ใส่หน้ากากหรือคนที่ไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังแม่หมอดูได้นะอย่างพลังงานของแม่หมอแม่หมอสามารถ เห็นแม่หมอสามารถรู้นะว่าอันนี้สแกมเมอร์จริง add หลุมหรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักแล้วเป็น add หลุมอะไรแอบแล้วก็สร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาอันเนี้ยอันเนี้ย <laughs> นะบางทีก็จะพยายามเตือนเพื่อนๆนิดหนึ่งละกันคราวนี้ก่อนที่เราจะมาเข้า topic ของเรื่องว่าวันนี้เราจะอ่านไพ่อะไรกันนะคะ แนะนำตัวอีกรอบนึงคือแม่หมอไม่ได้ดูดวงอย่างเดียวนะแม่หมอมีขายของบูชา ของบูชาองค์เทพต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานทองเหลืองอินเดียงานเนปาลเทวรูปนำเข้านะคะจากของอินเดียและเนปาลหรือก็แล้วแต่พวกองค์พ่อพิฆเนศหรือว่า มีทุกองค์แหละเทพฮินดูนะคะสอบสอบถามมาได้เนาะแล้วก็มีพวกขายของพวกกำยานอะไรอย่างเงี้ยมีมีเกี่ยวกับอินเดียทั้งหมดเมล็ดเมล็ดลูกคลักษะที่องค์พ่อ พระศิวะถวายพระศิวะก็มีนะคะมีทุกอย่างแล้วก็หรือแม้แต่ใครที่อยากบูชาท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ย เทพเจ้ากวนอูอะไรอย่างเงี้ยถามแม่หมอได้นะเพราะว่า เป็นคนที่หาของให้ลูกค้าได้อยู่แล้วแล้วก็รับรองว่าของที่แม่หมอหานั้นคือจะมีพลังงานที่ดีทำพิธีมาดีนะคะโอเคเนาะ นะแล้วแล้วคือแม่หมอจะลงขายอยู่ในเพจอะค่ะเพจที่ชื่อว่า Nilin Tarot N I L N วรรคทาโร่นะคะแล้วก็ลายส่วนตัวเนาะลายส่วนลายลายเนี้ยก็จะลงขายของเยอะใครเข้าไปก็เข้าไปดูใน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  ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ของแม่หมอนะคะ L O N หนึ่งสองหนึ่งห้า นะในไลน์นี้ก็จะ add ดูดวงได้แล้วก็ แล้วก็ขายของด้วยก็ดูเอานะคะขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามและคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะและถ้าใครเข้ามาดูใน YouTube รบกวนดูโฆษณาให้นิดนึงเนาะจะได้มีรายได้มาพัฒนาช่องอะนะคะเราสะแล้วก็ใครอยากเป็นสมาชิกในช่องแม่หมอก็สมัครได้นะกดไปที่สมัครสมาชิกนะคะหรือขอบคุณสำหรับใครที่กด Super Thanks นะ Super Thanks ช่องจะอยู่เลื่อนๆไปนิดนึงอะค่ะจะมี Super Thanks อยู่สำหรับคลิปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำที่ที่กดติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องแม่หมอนะคะคราวนี้เรามาต่อที่ topic นะคะพูดยาวเลยขอโทษด้วยนะต้องต้องต้องเตือนกันนะคะว่าวันนี้เราอยากจะคุยเรื่อง topic อะไรของพลังงานไพ่บอกแนะนำ แนะนำให้ทีนะคะอะไรเอ่ย คุณเลิกคาดหวัง อ่ะ วันนี้ลองดูซิว่าไพ่ อันนี้ไพ่อะไรนะ จุดเทียนไหม น่าจะจุดเทียนปะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนะ ขอดูชื่อก่อน จุดเทียนสองนะคะ ไพ่สำหรับจุดเทียนสองเขาอยากจะบอก topic อะไรให้แม่หมออ่านในวันนี้คะ ขอบารมีครูบาอาจารย์บอกกล่าวด้วยนะ ทำไมเป็นขึ้นไพ่เกี่ยวกับการ แรงอธิษฐานหรือสิ่งที่เคยทำมา แม่หมอจะอ่านหัวข้อยากนะเนี่ย แต่แต่เข้าใจอ่ะ มันเหมือนแบบถึงเวลาแล้วนะ ในแบบที่คนในอดีตของคุณนะคะ ที่เคยมีเรื่องขุ่นหมองใจกันในอดีตอ่ะ ที่เคยสร้างเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของความ สร้างเรื่องสร้างราวให้เกิดการมีปัญหากันในอดีตอ่ะ คนคนที่คนที่ที่เคยทะเลาะกับคุณมาก่อน หรือคนที่เคยสร้างเรื่องให้คุณทุกข์ใจอ่ะ มันถึงเวลาแล้วอ่ะทำไม วันนี้เราเป็นพลังงานแนวนี้เนาะ ไปถึงเวลาแล้ว คือเขาจะต้องกลับมา เขากลับมา เอาอย่างนี้ดีกว่า มัน มัน มันพลังงาน มัน มันพูดถึงว่า คนที่คุณไม่คาดหวังแล้วอะคุณเลิกคาดหวังกับความสัมพันธ์เนี้ย ไม่คิดว่าเขาจะกลับมา แต่เขากลับมา เขาเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ ขอคิดคำพูดแป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค คิดหัวข้อจด <laughs> จดเมื่อกี้นะ เรียบเรียงคำพูด เป็นพลังงานของการปล่อยกันไปอะค่ะ เป็นพลังงานของการแล้วแต่บุญแต่กรรมอย่างเงี้ยนะ มันเป็นพลังงานว่าแม่หมออาจจะใช้หัวข้อแนวนี้ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านสักพักอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ วันที่คุณเลิกคาดหวัง กับความสัมพันธ์ เขาคนนั้นน่ะกลับมาปรากฏตัว กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นพลังงานที่ คุณปล่อยอ่ะ คุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาเรื่องของเวรกรรมไปแล้วอ่ะ เหมือนเหมือนพลังงานของคนที่รอคอยการกลับมาของใครบางคนน่ะ ซึ่งมันนานมากอ่ะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย บางคนนะจบไม่ดีด้วย บางคนแบบมีการเหวี่ยงทะเลาะกันไป แล้วก็ทำร้าย ฝั่งของเขาอาจจะเคยทำในสิ่งที่ทำให้เขาคุณรู้สึกเสียใจเจ็บปวดอะเนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมอะไรในอดีตอะนะ ซึ่งพลังงานมันคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่า อ่านไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมานั่งแบบนั่งนั่งกลับมาชดใช้กับสิ่งที่เคยปฏิบัติไม่ดีกับคุณน่ะ การกลับมาของเขาคราวนี้มันน่าจะมีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันแล้วกันว่าเขาเป็นชาวลัคนาราศีอะไร แล้วก็เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ลองดูเนาะ <laughs> เพราะว่าขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องอ่านแบบนี้แล้วกันนะคล้ายๆเดิมเลยอะแต่ว่าในเนื้อหา อ่ะมันน่าจะเป็น random ในลักษณะของการปรากฏตัวของใครบางคนน่ะคนที่คุณนึกถึงอะ ในวันที่คุณเลิกคาดหวังเออในวันที่คุณเลิกคาดหวังแล้วก็ได้เนาะการปรากฏตัวเดี๋ยวนะนิดนึงนะวันนี้อาจจะช้าหนึ่งการปรากฏตัว ของเขาในวันที่คุณเลิกคาดหวังนะคะอ่ะคราวนี้พลังงานของในส่วนของเขา นั่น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  Judgment พลังงานของเขาเป็น Judgment แล้วก็เป็นห้าเหรียญหน้ามันเหมือนคนที่เคยแบบ เคยแบบทำเรื่องแบบดราม่าหรือ toxic หรือว่าทำอะไรบางอย่างจากความเอาแต่ใจตัวเองจากความแบบ หลั่นล้าของเขาอะแล้วลืมนึกถึงคุณอะแม่หมอนึกถึงพลังงานของคนที่ที่เขาเคยลืมใส่ใจคุณนะคะแล้วว่าเคยปฏิบัติตัวต่อคุณแล้วเทคุณไว้ข้างหลังโดยไม่ใยดีคุณอะเออเป็นพลังงานที่ว่าในวันนั้นอะเขา ลืมนึกถึงคุณอะมัวแต่ไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขอย่างเงี้ยแล้วถ้าปล่อยให้คุณเศร้าอะพลังงานของคนคนนั้นของคุณอะนะมันเหมือนกับว่าคนที่เทกันไปนั่นแหละคนที่แบบเลือกไปใช้ชีวิต อิสระในส่วนของเขาแล้วแบบปล่อยให้คุณเหงาคุณเศร้าโดยที่เขารู้หรือไม่รู้ก็ตามเนาะพลังงานของเขาเนี่ยเป็นพวก เกี่ยวกับ ชาวธาตุดินได้นะกันย์พฤษภมังกรได้นะเป็นคนที่ เป็นคนที่คนของคุณเป็นคนที่มีปัญหาในวัยเด็กอะชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างลำบากอะชีวิตในวัยเด็กบางทีก็ไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวได้นะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวที่ทำให้ ทำให้เศร้าทำให้เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำได้นะมีนกรกฎพิจิกคนคนนี้เป็นลักษณะของคนที่แข็งนอกอ่อนในอะค่ะเป็นคนที่อ่อนไหวคนที่ใกล้ชิดจริงๆถึงจะเข้าใจหรือรู้จักเขาอะในความเป็นตัวเขาจริงๆอะเนาะแล้วก็ อ่ะอีกใบนึงก็ได้เป็นคนที่เคยดูแลใส่ใจกันมาตลอดนะหกเหรียญคือความรักถ้าช่องแม่หมอเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องราวของคนรักเก่าอะพลังงานคนใหม่ๆอะไม่ค่อยเข้ามาเลยอะถ้าใครอยากดูคนใหม่ๆก็คงต้องรอคลิป ใหม่ๆอะเนาะหรือว่าต้องช่องอื่นนะเพราะว่าช่องนี้มันจะเน้นในลักษณะที่แบบ อ่านทีไรอะคนรักเก่าคนที่เคย สนใจเคยช่วยเหลือดูแลกันมาอย่างเงี้ยขึ้นตลอดเลยอะนะคะแล้วก็นี่ในฝั่งของคุณน่ะพลังงานของคุณเป็นใครเอ่ยเป็น Queen of Cup Queen of Cup คือคนที่เป็นจิตคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือชอบดูแลมีความเป็นแม่สูงเข้าอกเข้าใจคนอื่นฝั่งของเขามี Queen of Cup ฝั่งคุณมี Queen of Cup แสดงว่า เป็นพลังงานของคุณนะเนี่ยที่อยู่ในฝั่งของเขาอะนะคะอ่ะแล้วไงต่อ เป็นชาวธาตุดินได้ด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งคุณนะ Knight of Pentacles ตอนนี้คุณค่อนข้างไป ใช้ชีวิตแบบการทำงานที่หาตังค์นะแบบมุ่งเน้นเกี่ยวกับการเงินของคุณอะซะมากกว่านะ อ่ะเราลองมาต่อเนาะถ้าเกิดช่วงไหนที่แม่อยากให้ไพ่เล่าเรื่องนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเล่าไปสักพักแล้วถ้าแม่หมออยากจะสวมพลังงานแม่หมอสวมเลยนะของเขาอะ เป็นพลังงานของสิบถ้วยค่ะ ใช่ด้วยสิบถ้วยคือคนที่เป็นแบบคนรักกันอะเป็นคนที่รู้สึกรักกันนะสำหรับบางคนพลังงานนี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วด้วยก็ได้นะหรือสำหรับบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่กึ่งแบบ กึ่งแบบรู้รู้จักกันถึงขนาดครอบครัวกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเห็นครอบครัวเขาเห็นครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่า คุ้นตาหรือว่าเป็นคู่กันมาก่อนก็ได้อะนะอย่างน้อยๆอะแต่ก็ตีไปว่าเป็นคนใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วคนคนนั้นอะที่คุณคิดว่า ตรงกับ topic เลยอะว่าเฮ้ยคุณปล่อยแล้วให้โชคชะตาทำงานไปเพราะว่าบางครั้งอะเขาน่าจะหายไปในความสัมพันธ์ตั้งแต่ topic แรกที่เราดูกันนะเนาะเขาหายไปจนคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่คาดหวังแล้วในการกลับมาของเขาคิดว่าคนคนนี้ไม่มาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเรื่องราวเดิมๆการการเคยมีกันและกันเดิมๆสิ่งที่เคยทำร่วมกันเดิมๆมันคงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในความคิดของคุณนะนะ แต่เชื่อไหมถ้าใครมาดู random นี้นะ ให้เราคิดว่าเป็นเรารับพลังงานไปเนาะแล้วเราคิดว่ามันจะเกิดถ้าใครที่รอรอการกลับมาของเขาหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการทำตัวให้ดีขึ้นอ่ะคุณต้องเชื่อในพลังงานของของ random อ่ะพลังงานเนี้ย ถ้าคุณน้อมรับหรือว่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเราเอ๊ะอ้ามันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงในในในคุณก็ได้ไงนะอ่ะทีนี้ไพ่ที่ขึ้นมาคือแปดไม้เท้ากะเดินกลับมาเพราะปกติแปดไม้เท้าเขาจะต้องพุ่งทะยานออกไปคือไปเลยใช่ไหมเห็นไหมมันมีการเดินกลับมา วันที่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางแล้วอ่ะก็ไม่เขาไม่มาแล้วล่ะเราจะไม่คงไม่ได้ใช้ไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมหรือว่าไม่ได้กลับมาทำกิจกรรมเดิมๆร่วมกันน่ะแต่เปล่า ใครที่มาดู random นี้คือคนคนนี้ หันหลังกลับมาในวันที่คุณเริ่มปล่อยอ่ะในวันที่คุณเริ่มปล่อยวางเห็นป่ะเฮ้ยมันจะตรงกับ topic จริงๆนะเนี่ยตอนแรกแม่หมอไปไม่ถูกเลยนะ topic เนี้ยหกไม้เท้าถึงเวลาที่เขาจะมาปรากฏให้คุณได้เห็นนะสำหรับใครที่มาดูไพ่นะไม่เกินเดือนแปดนะ คนคนนี้จะมีอ่ะมีโอกาสที่จะทักกลับมาเดือนแปดหรือ แปดสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะมาปรากฏคนคนนี้ พลังงานในวันนี้มันเหมือนคนที่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนด้วยนะคือรู้จักหน้าค่าตากันแล้วอ่ะการกลับมาของเขาอ่ะมันจะไม่ใช่แค่การสื่อสารทางโซเชียลนะมันจะเป็นการเจอตัวจริงกันเลยนะสำหรับพลังงานในวันนี้นะมีโอกาสได้เจอกัน แต่ว่า เขาจริงๆคนคนนี้นะแอบส่องแอบดูคุณมาพักแล้วเนี่ยมีคนแอบดูอยู่ตรงนี้เห็นไหมแอบส่องแอบดูแอบดูพฤติกรรมคุณแอบเขารู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเขาจะไปปรากฏให้คุณได้เห็นนะแต่ว่าเขาจะต้อง อ่ะมันจะเป็นพลังงานที่แบบ สิ่งที่คุณคือถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนอ่ะเขาจะทำแบบเหมือนทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะเขาจะแอบดูแอบสืบแอบส่องจากคนอื่นหรือว่าแอบดูโซเชียลดูอะไรก่อนอย่างเงี้ยดูพฤติกรรมคุณอะแต่พลังงานเนี้ยมันเหมือนกับคนที่จะมาให้เห็นหน้ากันเลยอะจะมาแบบมาหามาแบบมาให้เจอกันโดยบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จะได้เจอกันนะเขาคุณแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาจะไปในที่ที่แบบ ถ้าสมมติว่าใครเคยมีสถานที่ออกกำลังกายหรือว่า เป็นลักษณะของที่ที่เคยไปร้านอาหารหรือร้านค้าหรืออะไรก็ตามที่ที่เจอกันบ่อยๆเจอกันประจำก่อนที่จะแยกย้ายกันไปอะนะคะเขาจะปรากฏตัวขึ้นให้คุณได้เจอนะแล้วก็แหมหมอพูดอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปดักรอเขา <laughs> ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรเลยเนาะ <laughs> อ่ะมันเป็นสถานที่ที่อาจจะเป็นร้านค้าก็ได้นะที่คุณไปซื้อของไปแบบอย่างเช่นมินิมาร์ทเซเว่นอะไรเงี้ยเออเป็นไปได้นะที่ที่เคยเจอกันหรือว่าร้านที่แบบนั่นแหละคุณจะรู้มันเองแล้วกันนะว่าที่มันเจอกันบ่อยๆอ่ะรถไฟฟงรถไฟฟ้าอะไรก็เป็นไปได้คราวนี้การปรากฏตัวของเขาอ่ะคุณจะตกใจแล้วคุณจะแบบเฮ้ยเป็นไปได้หรอเฮ้ย เฮ้ยวันนั้นนะวันนี้มีจริงหรอเฮ้ยเราเคยเราเคยเหมือนเราเคยอธิษฐานขอพรกับพระเจ้าว่าขอให้ได้เจอกันขอให้กลับมาก็ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งมันเป็นไปมันเป็นไปได้แล้วหรอวันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหม มันเฮ้ยมันมันนานจนขนาดที่ว่าเราไม่คิดเลยว่ามันจะถึงวันนั้นแล้วหรอวันนี้แล้วหรออะไรเงี้ยคุณจะตื่นเต้นกับสิ่งที่ที่ที่เจอตรงหน้าแล้วคุณจะทำอะไรไม่ถูกอะตอนแรกอะนะแต่จะกึ่งดีใจกึ่งเซอร์ไพรส์โอ้สวรรค์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยตายละคือการกลับมาของเขาอะมันจะเป็นลักษณะเนี่ยเพราะว่าพวกคุณอะนะ The Devil มันมีบางอย่างอะที่มันผูกพันธนาการทำให้คุณทั้งคู่อะ คนที่มี The Devil เกิดขึ้นอะมันเป็นพันธนาการของคนที่ไม่สามารถที่จะ ตัดขาดจากกันได้อะมันผูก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 บ่วงเอาไว้อะนะเห็นปะแบบต่อให้คุณกับเขาอะนะ ห่างกันไปหรือคุยกันน้อยลงหรือความสัมพันธ์มันค่อนข้างจืดจางหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็น toxic มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำร้ายกันเอาไว้อะแต่คุณทั้งคู่ไม่เคยลืมกันนะ The Devil ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างตัดใจกันยากมากแล้วถ้าเกิดกรณีที่เขามาแอบส่องแอบสืบคุณในโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะเขาเห็นคุณนะตอนนี้เขารู้สึกหลงไหลนะเขารู้สึกว่ามันคุณมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก ดึงดูดเขาให้กลับกลับให้กลับเข้ามาในในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับบางคนที่แบบอาจจะไม่ได้ห่างหายหรือเลิกคุยกันไป แต่ว่าบางคนอาจจะมีการคุยกันอยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมหรือจืดๆอ่ะแต่เนี่ยนับจากวันนี้ถ้าดูคลิปเนี้ยมันมีพลังงานของการวนกลับมาแล้วมันจะกลับไปสนิทกันเหมือนเดิม หรือว่าไว้ใจกันเหมือนเดิมคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะนะ อ่ะเราเป็นพลังงานแบบนั้นไปละคราวนี้สิ่งที่เข้ามาในในหัวนะที่อยากจะอ่านให้เพื่อนก็คือมันมีความสงสัยของคุณเกิดขึ้นใช่ไหมอะไรล่ะที่ทำให้เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้เราถามเขาตอบเอาไหม ทำไมเหรอทำไมเธอถึงกลับเข้ามาในในชีวิตฉันในเวลานี้ทั้งที่ฉันคิดว่าเธออ่ะคงไม่มาแล้วล่ะคงเธอคงไม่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 อยากกลับมาคุยกับเราแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาอยากตอบก็คือว่าโอ้โห ก็เธออ่ะ Queen of Wands ก็เธออ่ะทำให้ฉันรู้สึกว่าเธออ่ะมีอะไรอะไรที่มันแบบแตกต่างเธอทำไมเธอสวยขึ้นเธอเซ็กซี่ขนาดนี้ล่ะ เธอดูสวยขึ้นนะบางครั้งเราก็สงสัยนะว่า ทำไมเธอดูสวยกว่าตอนนั้นอีกตอนที่เราเคยเจอกันล่าสุดอ่ะทำไมเธอดูมีพลังและดูมีเสน่ห์จังเลยอ่ะเธอมันเธอไปเป่ามนต์มหาเสน่ห์อะไรหรือเปล่าเนี่ยเธอเหมือนแม่มดพ่อมดเลยนะเธออ่ะถ้าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะเธอเหมือนยายแม่มดตัวแสบที่แบบ เธอไปเป่ามนต์กับฉันหรือเปล่าทำไมฉันมันมีพลังดึงดูดจังเลยอ่ะฉันอยากกลับมาหาเธอเห็นไหม เรา เราอ่ะเดี๋ยวเขาแทนตัวเองว่าเรานะเราอ่ะพยายามปิดกั้นความรู้สึกนี้จะไม่จะไม่มองนะพยายามจะไม่มองพยายามจะไม่เห็นเธอแล้วล่ะพยายามจะไม่รู้สึกถึงเธอเราอยากจะเดินไปข้างหน้าไม่สนใจเธอแต่เธอมันมันยายแม่มดอ่ะเธอมันยายพ่อมดอ่ะ เธอทำอะไรกับตัวเธอเองแล้วทำไมขนาดเราปิดตาเดินไปที่อื่นแล้วอ่ะเธอยังดึงเรากลับมาได้เธอทำอะไรหรือเปล่าเธอไปเธอมีของดีอะไรหรือเปล่าทำไมเธอทำกับเราแบบนี้ แล้วทุกครั้งที่เรา เราห่างหายไปเธอรู้ไหมว่าเราอะ ในขณะที่เรานิ่งเงียบอะเราก็เหงานะเศร้านะมันรู้สึกเจ็บปวดนะแล้วมันรู้สึกว่า เราจะปล่อยให้จบแบบนี้เหรอถ้าเกิดเราเราถามตัวเองซ้ำๆนะว่า ถ้าเราไม่มีเธอจริงๆอะเราจะรู้สึกดีจริงเหรอเราเราจะทนคิดถึงเธอได้เหรอในวันที่ไม่มีเธอแล้วจริงๆในวันที่เธอเงียบหายเกิดเธอคนเดิมที่เคยทักทายเราคนที่เคยให้ความสำคัญกับเราคนที่เป็นคนที่ให้ทุกสิ่งกับเราในวันที่เราอ่ะ ไม่เคยเห็นค่าหรือไม่แสดงให้เธอได้รู้ว่าเราอะรู้สึกยังไงแล้วเธอเลือกที่จะไม่ไม่สนใจเราแล้วอ่ะเธอไปสนใจสิ่งอื่นเหมือนที่เราเคยสนใจสิ่งอื่นอ่ะเราจะทนได้จริงเหรอทำไมความรู้สึก เดียวกันกับที่เธอเคยเจอมันเกิดขึ้นในหัวใจของเราทำไมตอนนี้เราถึงต้องมาถามตัวเองแบบนี้นะหรือว่าเธอทำอะไรเธอเธอโดนจิตโดนใจอะไรให้เรารู้สึกเหมือนที่เธอรู้สึกเหรอ เรารู้สึกจริงๆนะว่า ถ้าเราเป็นเธออะเราทนได้ยังไงนะในวันที่เราปล่อยมือเธอ แล้วทำเป็นไม่สนใจเธอในวันนี้เราก็คิดนะว่าถ้าเธอทำอย่างนั้นกับเราอะ เราจะจะมีโดยมีไม่มีเธอได้จริงๆหรอ คราวนี้ คุณจะถามคุณอาจจะอยากถามว่า ในวันที่ทะเลาะกันไปอ่ะทำไมเธอถึงเลือกที่จะเงียบล่ะทำไมทำไมเขาถึงเลือกที่จะเงียบ ก็เราอ่ะเธอทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะ เธอตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการใครที่จะมาตีกรอบชีวิตเราอ่ะแต่เธออ่ะ ทำให้เรารู้สึกช่วงนั้นน่ะเธอเป็นอะไรของเธอเธอทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อิสระเราให้ความสัมพันธ์กับเธอในความเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนก็แล้วเป็นคนที่สำคัญนะเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากที่จะชัดเจนว่าเราคืออะไรกันหรอกก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนน่ะแต่พอเราพูดอย่างเงี้ยเธอก็ไม่พอใจแล้วก็เธอก็ถามเราเยอะว่าเราทำอะไรทำโน่นทำนี่จนเรารู้สึกว่ามันเยอะไปไหมมันเยอะไปไหมเราเลยรู้สึกว่าเราอยากเว้นระยะห่างจากเธอบ้างเพื่อที่จะไม่ให้เธอคอยตามเราหรือว่าคอยทำให้เรารู้สึกอึดอัดอาจจะเป็นที่เราเองก็ได้ที่เราเป็นคนแบบนี้แหละเราเป็นคนชิวๆเราเป็นคนไม่อยากให้ใครมามา ยุ่งเกี่ยวกับชีวิตเรามากมายนักเราก็มีเรื่องครอบครัวของเราตัวเราเองที่เราต้องดูแลเรามีหลายสิ่งที่เราต้องทำถ้าเราต้องมานั่งรายงานเธอทุกอย่างทุกอย่างเราก็เครียดนะ สี่เหรียญคือ เราอยากพักเราอยากช่วงเวลาที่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 เธอเข้ามาในชีวิตเราตอนนั้นเราค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวหลายอย่างมีปัญหาทั้งเรื่องของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวเราไม่อยากที่จะเอาเรื่องราวให้เธอมาเป็นคนแบบบงการเอ่อสร้างความสัมพันธ์ที่อึดอัดให้กับเราเพิ่มขึ้นเราไม่อยากดึงเธอเข้ามาในลักษณะที่ทำให้รู้สึกว่า ทำไมเรามันอึดอัดเหลือเกินที่มีเธออะเราเลยรู้สึกว่าเราต้องเว้นระยะเว้นช่องว่างนะในจังหวะนั้นเนี่ยเราอะ มีหลายเรื่องที่ต้องทำเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยใจเราไม่อยากสานสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นแหละเราอยากมีแค่ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องดูแลใส่ใจถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแต่ถ้าจะให้ความชัดเจนในเวลานั้นน่ะตอนนั้นเราไม่โอเคเราเลือกเลยเลือกที่ถ้าเราไม่เดินออกจากความสัมพันธ์นั้นไปก่อนน่ะเราว่านะมันจะยิ่งเจ็บหนักด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ก่อนตอนที่เราเดินออกจากความสัมพันธ์น่ะจากเธออะเราก็รู้สึกแล้วว่ามันต้องเจ็บแน่ๆเลยมันต้องเจ็บเราต้องทำให้เธอเจ็บแน่ๆตัวเราเองก็เจ็บเธอรู้ไหมว่าเราเองก็เจ็บแต่เราอะ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ จำกัดชีวิตของเราเรายังอยากใช้ชีวิตอิสระเรามีอะไรอีกหลายๆสิ่งที่เราต้องเลือกที่จะทำ ถ้าเกิดเราพูดมีความชัดเจนหรือดึงใครเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานั้นน่ะสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เรามีเป้าหมายในชีวิตอ่ะมันอาจจะไปไม่ได้ในความคิดเราตอนนั้นคือมันอาจจะหยุดนิ่งเราไม่สามารถที่จะดูแลใครได้ได้ในเวลานั้นนอกจากตัวเราเองและครอบครัวไง เราก็เลยเลือกแต่เรารู้นะการกระทำของเราในเวลานั้นอ่ะทำให้เธอต้องเจ็บปวดแต่เธอรู้ไหมว่า เราก็เจ็บนะเราก็เจ็บในการที่เราเลือกทำแบบนั้นน่ะเราเป็นคนคิดมากเห็นไหมเราทำให้เธอเจ็บปวดมากมันมีการทะเลาะกันเกิด ในเวลานั้นอะ เราคิดว่าการกระทำของเราในเวลานั้นอะมันดีที่สุดแล้วนะ ถ้าเกิดเรายังปล่อยเวลาให้มันช้าลงแล้วก็ยังคุยกับเธอแล้วก็เธอก็เริ่มมาเจ้ากี้เจ้าการในชีวิตของเราหรือว่าทำตัวมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วเหมือนเป็นแฟนเราทั้งๆที่เรายังไม่มีสถานะให้แก่กันอ่ะเราก็เลยเลือกที่จะถอยดีกว่าในจังหวะนั้นเรามีหลายสิ่งที่เราต้องคิดเราต้องหา หาทางออกในชีวิตของเราแล้วการที่เราเลือกที่จะทำแบบนั้นเรารู้ว่ามันเป็นการทำเหตุการณ์กระทันหันที่ทำให้เธอช็อก มันเป็นความรู้สึกที่เราก็พลาดนะตอนนั้นเราพลาดจริงๆด้วยเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจอะไรวะเนี่ยทำไมถึงทำให้ให้มันเกิดเหตุการณ์กระทันหันอยู่ๆเราก็เงียบหายไปอยู่ๆเราก็ชินชาเฉยชากับเธอ แต่ใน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 สิ่งที่เราคิดอ่ะมันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำของเราเนี่ยเราไม่ไม่อยากอธิบายเลยเรามีเรื่องราวในชีวิตมากมายที่เราต้องแก้ไขหลายๆสิ่งในครอบครัวของเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอรู้นะมันวุ่นวายเหลือเกินมันมีเรื่องที่เราต้องต้องแก้ไขต้องตัดสินใจหลายอย่างเราไม่อยากดึงใครเลยนะเข้ามาในชีวิตซึ่งเราตอนนั้นเรามองว่าเราทำถูกแล้วในตอนนั้นเราคิดว่าเราทำถูกแล้วทำให้แบบเออให้มันจบแบบนี้ไปแหละเราจะได้ยิ่งยิ่งยืดเยื้อยิ่งทรมานยิ่งเจ็บกันไปทั้งคู่เพราะตอนนั้นเราก็ไม่พร้อมที่จะดูแลใครอยู่แล้วเธอก็รู้เนี่ยแล้วเธอยังจะมาถามถามถามยัดเยียดความรู้สึกนั้นให้เราทำไมเพราะว่าเราไม่พร้อมไงต่อให้เราคุยกับคนอื่นเราก็ไม่พร้อมกับคนอื่นเหมือนกันเพราะนั้นเธอเข้าใจใช่ไหมเราอยากมีอิสระคราวนี้ แต่พอเราเกิดการกระทำแบบนั้นขึ้นมามัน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 รู้สึกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ของเราเหมือนกันนะมันทำให้ความสัมพันธ์ ที่เราเลือกทำอ่ะทำให้ความห่างเกิดขึ้นทำให้เธอเจ็บมากเรารู้แล้วเราเองก็เจ็บเพราะว่าความสัมพันธ์มันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันมีระยะห่างมันทำให้เธออ่ะ เจ็บปวดมากเลยสินะเราเองก็เจ็บเราทำอะไรของเราเนี่ยแต่เรามันมันไม่กลับไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ จนวันเนี้ย ตอนนั้นอ่ะที่เราเลือกทำอย่างนั้นอ่ะเธอเหมือนบังคับให้เราตัดสินใจเลือก อะไรให้เราเลือกอะไรบางอย่างแล้วตอนนั้นเราเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้เพราะเรายังไม่พร้อมที่จะเลือกอะไรทั้งนั้นบางคนนะคะอาจจะเป็นลักษณะของเลือกใครเลือกเลือก สิ่งสองสิ่งอ่ะคนสองคนหรือเลือกที่จะมีเราหรือไม่มีเราหรือเลือกที่จะ เอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เราเลือกไม่ได้เธออย่าบังคับเราเราเลยเลือกที่จะเงียบก่อนแต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราจะจบไปจากชีวิตเธอจริงๆแต่เราขอระยะห่างสเปซพื้นที่ว่างให้กับตัวเราเองได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เรา มีเป้าหมายในชีวิตก่อนเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเลือกอะไรบางอย่างหรือเลือกความชัดเจนเราจะกลับมาเองซึ่งเราลืมไปว่าเธอเองก็มีชีวิตของเธอ ในวันนี้ เก้าถ้วยเธอรู้ไหมในวันนั้นเธอคือคนที่อบอุ่น และดีกับเรามากๆ เราคิดถึงเธอนะเราคิดถึงความอบอุ่นของเธอเรารู้สึกว่าพอมันมีระยะห่างอะ เธอเป็นคนที่แบบดีกับเราอะพอมันมีช่องว่างให้เราได้คิดได้ทบทวนอะเรามักจะคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆในวันที่เธอใส่ใจดูแลเราในวันนั้นอะเราไม่เคยที่จะทุ่มเทอะไรให้เธอเลยอะเราปล่อยให้เธอเป็นฝ่ายให้เราอย่างเดียวเสมอเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเราสามารถให้เธอได้บ้างจะเล็กๆน้อยๆจากความรู้สึกอะไรก็ตามเราแต่ทำไมตอนนั้นเราเลือกที่จะไม่ทำเพราะเรากลัวว่าถ้ายิ่งทำแบบนั้นเธอจะยิ่งยึดติดกับเราแล้วก็จะไม่เราก็จะขาดอิสระในชีวิตแต่ในวันนี้เราเรารู้สึกเราอยากกลับมาแล้วอะเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอะที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาให้มันแบบพัฒนาให้มันรู้สึกดีต่อกันดีต่อใจให้มากขึ้นถ้าเรากลับมาในคราวนี้เรามาปรากฏหน้าเธออะ เราจะไม่เครียดแล้วได้ไหมอะเราคิดว่าถ้าเกิดเราไม่มาหาเธอมันจะต้องจบไม่สวยแล้วเธออาจจะห่างออกไป เรื่อยๆก็ได้เราไม่อยากต้องการแบบนั้นน่ะการมาคราวนี้เราทั้งคู่อ่ะจะปรับสมดุลเนาะทำมาแล้วนะสองเลยกลับสมดุลแล้วเราปรับด้วยกันทั้งคู่ได้ไหมเธอเธอก็ การกลับมาในครั้งนี้ของของเราทั้งคู่ขอให้เราเป็นความรู้สึกที่ เข้ามาคนละครึ่งทางนะเราจะทำตัวให้มันดีขึ้นให้เธอไว้ใจเรามากขึ้น หลายๆอย่างเราจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเธอนะเพราะว่าเราไม่อยากสูญเสียเธอไปเธอเองก็ด้วยนะเข้าใจเราหน่อยในสิ่งที่เราเป็นถ้าเป็นแบบนั้นความสัมพันธ์ของเราก็จะไปด้วยกันยาวๆเราอยากให้มีกันและกันในชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราพบกันคนละครึ่งทางเนาะคนละห้าสิบห้าสิบประคับประคองจิตใจดูแลกันไปเนาะเป็นแบบนี้เนาะการกลับมาคราวนี้ต่างคนต่างรู้จักนิสัยใจคอทั้งส่วนดีส่วนไม่ดีกันแล้วอะ เราก็ balance มันให้ได้เราจะได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนานๆเราเราเริ่มต้นกันใหม่นะให้โอกาสเรานะแล้วคราวนี้ถ้าเราให้อะไรเธอได้เราจะให้เราเราลืมไปว่าเราละเลยสิ่งบางอย่างที่ที่ที่เธอบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เธอได้จากเรามันอาจจะดูมีมีคุณค่ามหาศาลสำหรับเธอทั้งๆที่เราอะ ให้ของแค่ไม่ไม่ให้อะไรบางอย่างที่แบบเล็กๆน้อยๆเธอก็มีผลต่อใจเธอแล้วแต่เราเลือกที่จะไม่ทำเพราะเรากลัวเป็นการผูกมัดเธอในเวลานั้นแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่เคยทำไว้กับเธอนะคะมาต่อกันที่ไพ่ข้อพูดผิดมาชดเชยในสิ่งที่เธอทำไว้ให้แก่เรานะไพ่ข้อความอาจจะได้แค่ไม่กี่ข้อความนะคะทุกคนเอาไปไวๆคุณอยากบอกอะไรคะ กับเธอฉันสามารถเป็นตัวเองได้มากที่สุดในแบบที่ใครไม่เคยเห็นเห็นไหมเขาก็อยากให้คุณรับในสิ่งที่เขาเป็นนะฉันเคยปฏิเสธหัวใจตัวเองเห็นปะล่ะกลับมานะคะสิ่งที่เธอคิดมันถูกต้องหมดเลยใครล่ะจะกล้ายอมรับมัน ยอมรับมันก็ได้ในอดีตฉันคิดว่าเธอไม่ใช่สเปคฉันฉันเลยปฏิเสธเธอเห็นไหมเดี๋ยวนี้คุณแบบเกินละเกินสเปคแล้วมีเสน่ห์มากชอบเธอมากนะแต่ไม่อยากทำผิดสำหรับบางคนอาจจะมีคนของตัวเองไปแล้วก็ได้นะคะอ่ะแล้ว